เอาหลอดไฟไปติดให้เจ้าภาพมานะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยจะเอารถเครื่องเสียงไปนะครับ ผมจัดตู้ใหม่พอดีนะครับ จัดตู้แนวนี้นะครับ แนวตั้งเป็นตู้แขวนนะครับ จัดใหม่พอดีเลยนะครับ ทำเสร็จพอดีเกือบไปแล้วนะครับ ที่แรกรื้อกะว่าจะไม่ทำต่อนะครับ มีงานเข้าพอดีเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้านะครับ เดี๋ยวเอาไปติดตั้งนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เราก็จะเอารถเครื่องเสียงนะครับ ไปที่บ้านงานนะครับ เดี๋ยวเราจะตั้งตรงนั้นนะครับ ข้างกำแพงนะครับ มันบ่เปลียงวัดเด้
นี่ เอาเอาอันเอาพันวัดครับบ่ได้เดะบ่ออกเดะเออ
บ่ออกมันบ่
ออกแต่อยู่ใกล้ๆแต่ว่ามันบ่ลอยมันอยู่ มันบ่อิ่มบ่นี่นะลักษณะมัน
เอาถ่านใส่โตน้อยครับข้างละดอกเลยได้บ่สองโตเป็นเบส
มันบ่ถึง อาจสิได้อยู่นะมันย้าน
เจ้าเอาโตหน้าลายไปขับกลางหรือว่าบ่สู้
บ่สู้บ่สู้บ่สู้
บ่สู้เนาะ
บักหน้าลายเฮาโม้แล้วเดะบ่แม่นว่าเดิมเดะน่ะ
อ๋อโมมา
บักตะสากเฮ็ดสี่ใบได้สี่ใบเดะน่ะเอาออกแล้วซุมจานน่ะ
อืม
มันมันอิ่มมันได้สี่ใบนะความหมายมันเฮ็ดให้นะ
อืม
ไปข้างนอกได้ว่าเอาโต๊ะออกมาไว้ข้างนอกได้บ่คือจังได เออเอาเอามากองไว้ข้างนอกให้เขาไปค้นเอา
ไฟตามเต็นท์แล้วก็ ติดเสร็จแล้วนะครับ เย็นนี้ก็จะมีการสวดอภิธรรมนะครับ ก็จะยังไม่มีเสียงเพลงนะครับ
สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สาวกาสังโฆ สังฆังนามา มิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุ ราเมรยามัจจปมาสถานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิทานิสีเลนะสุขติยันติสีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ สาธุ
สีเลนะนิโพติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ
เสร็จงานแล้วครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ มาเอาแป้งไปปัดฝุ่นนะครับ เครื่องขยายฝุ่นเยอะมาก ตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านก็ กำลังประกาศอยู่นะครับ เดี๋ยวท่านผู้ใหญ่บ้านประกาศเสร็จค่อยจะใช้เสียงทางบ้านเจ้าภาพนะครับ
ที่สูญเสียนี่ได้มากอยู่อยู่สมควรอยู่นะครับมากพอสมควร ครับเป็น หน่วยงานหรือเป็น กลุ่มนะครับที่ตั้งตัวขึ้นมาด้วย ด้วยภาคีเครือข่ายด้วยครอบครัวนะครับเฮ็ดร่วมกัน
ว่าท่าน
ถ้าอยากได้เสียงหนาๆนะครับ ผมลอง หมุนลงมาที่สองร้อยนะครับ หนึ่งร้อย สองร้อยประมาณนี้ครับ เสียงหนาดีมากนะครับ แต่ถ้าชอบคมๆก็สามร้อยนะครับ
ก็แจ้งกันไป อันสมัยแกบวชอยู่ที่ที่เราบ่มีไผไปฮับแล้ว
สองร้อยนี่จะเสียงหนานะครับ
มีแต่ยังมาเอง
เสียงฟังแบบฟังสบายนะครับ
สมัยแต่ก่อนเนาะครับ พระภิกษุสามเณรกันฮอดเกือบบ่มีสิใส่อยู่ที่ที่มาเอง
ตอนนี้ก็ นำร่างอันไร้วิญญาณของผู้เสียชีวิตนะครับ ไปฌาปนกิจที่ป่าช้านะครับ เครื่องเราก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็พักนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นค่อยจะมาเปิดเพลงนะครับ ตอนเย็นนี้เปิดเพลงได้แล้วนะครับ จะเจอกันตอนเย็นเลยนะครับ
ข้ามีแต่ เขาเมียบอกว่าเมียอาย เหตุจังใด มีใจ เรียกมากินข้าวเป็นดูคำคำสยบพยักกันแม่ยังคำหัวคำนอนลงดี แค่เกิดแห่งก็มีเสียเป็นไรตั้งกันแค่มองบอกแต่ข้ายังเป็นน้องบอกบอกแต่พอดีในในยันต่อไปแค่สิ่งใดก็บอกจำเป็นเอาต้องเอาเข้าดีเป็นคืออยู่กับปีเก่าเอาไปก่อนเป็นเป็นน้องเป็นบอกเล็กอยู่กับบักกับแม่นางบอกให้บางแม่ก็ดีบอกให้บางให้บางเด้อแม่ก็ดีอยู่กับเขาให้มาได้เงินหัวน้อง มาได้เงินน้องหัวน้อง เกียรติว่าเป็นคนกับ อีสานกับยูปีครับผม แม่แผ่นดินอีสานอยู่ยั่งยืน แค่อันกลับมา แม่โขงแควนไทยเฮา ทุกไฟทุกเจ้า ลุกอาณา เฮือนเดือนวัดเฮือนตายพึ่งพาใสข้าวน้ำสามลาข้าวน้ำข้าวน้ำสามลา มวนคงทน ที่ตึก น้ำน้ำใจและแขกไทยไทยนะตอนรับเหมือนว่าเป็นพี่น้องสมเส พี่น้องพี่น้องสมเส เข้าใกล้ละไหลมา สู่กับสายน้ำมูลบอกเคยเหือ น้ำชีน้ำปลาน้ำหอมน้ำเลยน้ำกำแม่เอ๋ยชุ่มเย็นทุกแห่งเสียงแค่เสียงซอตอนพาอินบอ อินสังอ้อยฟังแล้วมี ทีมงานพ่อครัวพร้อมมาแล้วสาวแหล่มาแล้ว โอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ แก่มาบัดนี้คนที่กันลายเท่าของหัวควายบ่ได้ไปจักเล่นเป็นได้น้ออีพ่ออีแม่หากินรอเรหาข้าวหาแกงเสียงบอ เสียงแค่ แค่อายที่บรรเลงเป่าเป็นเพลงทำนองเศร้า คิดถึงอายบ้างหรือเปล่า คิดถึงอายบ้างหรือเปล่าอายคิดถึงเจ้า ไอ้ยอดชีวา เหตุคอยละเสียงลอยตามลมถ้าไม่เอว คิดฮอดอายบ่นา หรือปล่อยให้อายคอยท่า หรือปล่อยให้อายคอยท่า มายืนคอยท่าเป่าแค้นเล่น แขนคอยละเสียงลอยตามลมทำเอวกลมคิดฮอดอายบ่นา หรือปล่อยให้อายเป็นบ้า หรือปล่อยให้อายเป็นบ้า จึงเอาแขนมาอาเมฆต่อคนนี้ เดือดดินนาเลเห็นสุดกูเอ๊ะใครยืนอยู่ใต้ตลาดชะนี จึงใบแคนมาเป่าเล่นเล จึงใบแคนมาเป่าเล่นเลว่าอีทูเขาเล่มายืนยิ้มฟันบ่มี ขอลาไปก่อนเด้อขอให้เธอนั้นจงสุขี บุญอายมันบ่มี บุญอายมันบ่มีจึงสวีวีวีกับเสียงไปเล่น เดือนเด่นนะมาเป่าเล่น จึงใบเคนมาเป่าเล่นเลยว่าอีทูเขาเล่มายืนยิ้มฟันบ่มี ขอลา ไปก่อนเด้อขอให้เธอ จงสุขี อายมันบ่ ได้มันก็มียังสวีวีกับเสียงต่อยแล่น